นี่คือกล้วยจากสวนของนานัท
ผมก็ อ่าส่วนเนี่ยนะที่ที่เขาที่ จะใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำเอ้ยน้ำหมักกับปุ๋ยอาจารย์เนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยกล้วยเนี่ยกล้วยเนี่ยแล้วเขา
ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่เรา
ผลพลอยได้ที่เราก็รอคอยจากทุเรียน
จากทุเรียน
อ่ารอคอยมาสี่ปีห้าปี แล้วก่อนจะถึงสี่ปีห้าปีเนี่ยเราต้อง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 เอาตรงนี้ก่อน
ครับ
เออเป็นรายได้เสริมที่ว่า เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานและ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ่าและเลี้ยงต้นทุเรียนด้วย
โอ้โหดูพี่น้อง
อืมและพอและผ่อนรถด้วย
ผ่อนรถได้ด้วย
และผ่อนรถด้วย
เห็นบอกว่าผ่อนรถกี่คันนะ
สี่คันครับ
สี่คันจากไหน
จากหกล้อสองคัน และรถไถสองคันครับ
แล้วเอาอะไรผ่อน
เอากล้วยผ่อนครับ
เอากล้วยผ่อน
ฮะ ผมผมไม่ใช่โม้นะมันเรื่องจริง
พี่น้อง
มันเรื่องจริงว่าเดือนหนึ่งสี่หมื่นเนี่ยผมผ่อนรถสี่คันเนี่ยนะ
ผ่อนรถสี่คัน
สี่หมื่นอ่าสี่หมื่นเนี่ยผมอยู่ยังที่ว่า ไม่อึดอัดเกิน
ไม่อึดอัดเกิน
เออไม่อึดอัดเกินบางครั้งบางครั้งบางครั้งก็อึดอัดแต่ว่าไม่มากเกินแต่ก็ยังหลุดไปได้
พี่ ครับ
อ่ะยังหลุดไปได้
กว่าที่จะรอทุเรียน
อ่าแต่รอทุเรียนเนี่ยโอ้ยมันมันคิดว่าลุ
ในแต่ละปี อันนี้คือรายเดือนเดือนละสี่หมื่น
อ่ะ อ่ะ
ผ่อนรถ
สี่คัน
สี่คันครับพี่น้อง
รถไถสองหกล้อสอง
เดี๋ยวนี้ต้องเรียกเสียนัดแล้ว
<laughs> อยากสอบเสียติด
เออ
แต่ตอนนี้ยังสอบไม่ติด
ทำไมอ่ะ
มันยังมีอีกขอกอหรือขอขอไม่รู้
เออ
วงผิดอยู่ <laughs> ยังวงผิดอยู่ฮะ
ก็เลยไม่ติดเสีย
มันไม่ติดเสียสักที
ไม่ติดเสียทีตอนนี้ติดติดอะไรอยู่
ติดตอนนี้ไอ้นัดมั่ง
ไอเดือน <laughs> เออ โอ้อยากให้พี่น้องดูเป็น แนวทางนะครับในเรื่องของการปลูกพืชนะกล้วยอย่ามองข้าม
อืม
ใช้ได้ทุกส่วน
จะ
นะ
น่ะ
ถ้าเกิด เอาไปกินเอาไปใช้หรือว่าเอาไปทำอะไรไม่หมดก็สามารถทำน้ำหมักได้
ไป ได้ได้ได้
อ่า
กลัวทั้งหมดเนี่ยไม่มีเสียหายเลยตั้งแต่ยันหลากยันโคนยัน
ครับ
ใบมันแหละมันมันไม่มีคำว่าเสียหายคำว่ากล้วยนะ
ครับ ครับ
แต่มันของกล้วยกล้วย
ของกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วย
ของกล้วยกล้วย มันไม่กล้วย
ของกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยเรื่องรายได้ นะครับตอนนี้เป็นว่าที่เสียนัด <laughs> ก็อยากสอบติด
<laughs> อยากสอบติด แต่ตอนนี้มันยังไม่ติด
ครับผม
ไม่รู้มันขัดโคหรือขัดกอขัดงอก็ไม่รู้นะ
ครับผม
ผสมมาผสม
โอเคครับ
มา
อ้าวมาแล้วเห็นแล้วนี่
อ่า อืม
แกลลอนคุ้นๆนี่นี่คือ
เออ น้ำหมัก
น้ำหมักของอาจารย์นะครับน้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์มีสูตรหนึ่งสูตรสาม
อาจารย์อ่า สูตรหนึ่งสองอ่า
นี่
สูตรสองอยู่ตรงไหนไม่รู้มีมีสูตรสอง
นะครับผม ที่พี่น้องได้
ไหนดูอยู่ไงมีอ่ามีสูตรสองอ่า
หลายๆท่านนะครับ ได้นำไปใช้เอามีสูตรหนึ่งสูตรสองสามครบหมดเลย
อ่าอ่าอ่ามีมีนี่สูตรสองอยู่นี่สูตรสองอยู่นี่สูตรสอง
อ๋อ ครับนี่สูตรสองนะครับ นี่ใช้ครบหมดเลย
ครบเลย
นะครับนี่น้ำหมักนะพี่น้อง
อ่า
นันก็ใช้อยู่
เนี่ย
โดยที่ว่าผสม
เนี่ยผสมของของตัวเองด้วย
ของตัวเองด้วยนะครับผม
ของตัวเองก็ผสมผสานไปเพราะว่าเราตัดต้นทุนให้น้อยอีก
ครับ
ให้น้อยลงอีกเพราะว่า เรามีน้ำหมักของเราแล้วก็ จัดการไปให้มันทุก
นัทสวัสดี
อ้าววันดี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 
เจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้วเจอกัน
มากับสายฝน
อ้าวบอกแล้วอย่าเอาฝนมาอย่าเอาฝนมาแล้วมันจะเงียบเฉยแฉะเหมือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เนี่ย
ก็วันนี้บอกนัทนัดบ่าวยุทธมาบอกว่ามีไอ้ทุเรียนอินทรีย์
เออ เออ
อย่ามากินทุเรียนอินทรีย์
เออ
แล้ววันนี้เข้ามาในเนี่ยสวนทุเรียนนัทบอกจะพาไปตัดทุเรียนใช่ไหม
ก็ที่แรกจะให้ตัดทุเรียนเนี่ย
เออ
แล้วมามาก็แล้วมันเปลี่ยนมาตัดกล้วย
ฮะ
เปลี่ยนมาตัดกล้วย
ตัดกล้วยยังไงอ่ะ
อันนี้แล้วตามมาตามมา
เอา
ตามมาตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามมาแล้วจะบอกตัดกล้วยยังไงตามมา
พี่น้อง จะพาไปตัดทุเรียนแต่นัทบอกไปพามาตัดกล้วย
เออเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจก็ไม่น่าเอาฝนมา เออถ้าไม่เอาฝนมาเราก็ตัดทุเรียน
เออ ครับ
นี่เอาฝนมาเลยให้ตัดกล้วย
ให้ตัดกล้วย
ตัดกล้วยดีกว่าง่ายไม่ต้องกลัวตกต้น
นัทมีสวนกล้วยต่างหากเหรอหรือว่ายังไง
รวมรวมรวม
เฮ้ยรวมยังไง
รวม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 อ่าดูดูดูรวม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 
โอ
รวมรวมเอ้ออยู่ในที่เดียวกัน เออ
กล้วยหอมนี่นะ
เออนี่ละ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 
โอ้โหพี่น้องดูหวีเต็มเลย
เนี่ย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้นเล็กต้นน้อยอยู่ในป่าทุเรียนเนี่ย
เออเออ
อันนี้ทุเรียนครับ
อ่านะ
ไปเราไปตัดกัน
ไป ไป
นะนัท พูดเบาๆนะ
เออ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 
พูดเบาๆอย่าพูดแรง
เออเดี๋ยวเขายินนะ
เดี๋ยว <laughs> ในป่าทุเรียนเนี่ย กล้วยนี่ถือว่าเป็นรายได้
เป็นรายได้เสริม
รายได้เสริม
อ่ะแต่ว่าเสริมไม่ใช่ว่าเสริมกันบางๆนะเสริมอย่างว่า
ไม่ได้เสริมบางๆ
เออเสริมเสริมกันแค่ว่าที่แพ็คอะที่แพ็คปูนที่แพ็คอะเสริมหนาๆ
เสริมหนาๆเลยเหรอ
เออเสริมหนาๆเออไม่ใช่เสริมแบบแบบไม่ไม่ไม่ฝานะไม่ใช่เสริมหนาๆ
เหรอ เดี๋ยว
ไม่ใช่
แล้วเสริมหนาเนี่ยหนาขนาดไหน
เอาหนาจังน้อยต้องมีสามนิ้วขึ้นอะ
สามนิ้วขึ้น บอกได้ไหมบอกได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวยุทธมองไปนี่ดูดิเครือกล้วยหอมทองเต็มไปหมดเลย
ฮะ เออเพราะว่ามันมี รายได้ผสมประสานที่ว่าเรา ปลูกกล้วยเนี่ย
ครับ
เราก็มีรายได้ อีกอีกอย่างหนึ่งเพราะเราจะคอยทุเรียนอ่ะมันนาน
อ๋อ
มันเป็นปีถึงเราจะได้ตรงนั้นเพราะไอ้ตรงเนี้ยผุกนี่ลืนนี่เราต้องกินต้องใช้
ครับ ครับ อื
เราก็จะเอาตรงไหนละเลยก็
ม
หันมาปลูกกล้วยในโคนทุเรียน
โอ้ดูพี่น้องใช่ใช่ดูพี่น้องดูดูดู
เรื่องมันเอ อมันก็
นู่นก็เครือนู่นก็เครือ
ใช่ ฮะ ฮะ
เครือหมดเลย
เนี่ย มีเครือมั่งก็เนี่ยเนี่ยก็เนี่ยเนี่ย มันแถวเนี่ยเนาะ
โอ้กว่าจะได้รายได้จากทุเรียนนะนัทได้จากกล้วยก่อน
อืม อยากจะกลัวมันก็ <laughs> ยังหวานนะสี่แพ็คหนาๆเนี่ย
สีแผกหนาๆเลย
สี่แพ็คหนาๆเนี่ยนะเออมันก็มันก็
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ฝาเนี่ยเออ
ไปเดี๋ยวเราไปตัดกันเห็นนะนัทบอกว่ามาตัดกล้วยพี่น้อง
อ่าไปไปไป ไป
อันนี้นี่คือมีแต่กล้วยหอมทองทั้งหมดเลย
อ่าหัวทองทั้งหมดเลยไม่ไม่มีเลย
อันนี้คือร่องรอยในการตัดใช่ไหมนี่
ครับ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 นี่นี่ตัดไปละตัดไปละเออตัดไปละตัดไปไปเมื่อเมื่อสิบวันวันที่แล้ว
อันนี้ตัดแล้ว ไม่ได้ขนไปทิ้งเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เออใส่โคนไปเลยไม่รู้จะไปทิ้งไหน เลยมาอัดใส่โคนไปเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวทักวันเขาก็ต้องเป็นปุ๋ยให้เรามั่ง
ครับ
เออมีความเย็นความชื้นอะไรก็ มันก็ยังได้ได้ปุ๋ย มั่ง
อืม
เนี่ย
ไหนอ่ะ
มาอีกน้อยมาอีกน้อย
ไม่หน่อยเหรอ
มาอีกน้อยมาน้อยยังยังยังไม่ถึง
ว่าจะมาชิมทุเรียนพี่น้องแต่วันนี้นนัทพามาตัดกล้วยก่อน
เออ ไม่ให้ชิมละไม่ให้ชิมละให้มันดูกล้วยก่อนนะก็ไปเอาฝนมานี่นะ
มา
เนี่ยไม่เอาฝนนี่
ไหนอ่ะ โอ้โห
นี่กำลัง
กองอยู่นี่นะ
ไอ้กำลังตัดนี่แหละลูกหลานตัดกัน
ป๊าดโถ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดกำลังตัดกันหนูแล้วกล่อมกล่อมกล่อมไปนะ
โอ้โห นู่นอีกกองหนึ่งใช่ไหมนะ
หนูนะหนูก็อีกหนูอีก
ไปดูไป
หนูอีก อีก
โอ้พี่น้องอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียโอกาส
อ่า เนี่ยตัดกันเป็นกองกองไปเนี่ย
อืม
แต่วันนี้ก็เอาไม่มากอ่ะเอาเอาไม่ถึงตัน
เอาไม่ถึงตัน
เออปกติแล้วมันต้องตันกว่าหนุน นี่ก็เอาไม่ถึงตัน
นี่ พี่น้องดูครับ นี่กล้วยหอมทองนะนัท
อ่า
อันนี้นั้นบอกว่าเป็นเปรียบเสมือน รายได้แบบซีแพคหนาๆเลย
เออเออ
โอ
เนี่ย้
เอานั้นมาเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อ่าอ่าอ่า
เป็นยังไงที่มาที่ไปของการปลูกกล้วย
เพราะ
ในป่าทุเรียนเนี่ยมันคือยังไง
เพราะว่าเราปลูกทุเรียนน่ะมันก็เป็นปีถึงเราจะได้
ครับ
แต่ว่าวันนี้และพรุ่งนี้เราจะกินอะไร
ครับ
เรามัวจะคอยทุเรียนอยู่มันก็อย่างน้อยมันต้องมีสี่ปี
ครับ
ในเมื่อสี่ปีแล้วเนี่ยเราต้องไปหาเงินที่อื่นมาบำรุงทุเรียน เราก็มันไม่มีรายได้ตรงนั้นเราก็คิดว่าเออไอ้ทุเรียน
อ๋อ ครับ
ก็กล้วยเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันได้
ครับ
เลยก็เลยเอากล้วยมาปลูกข้างต้นทุเรียนมาแล้วเรื่อยๆไป พอผลสุดท้ายมันมาแล้วเอ้ากล้วยเราก็มีเครือนี่ว่าทุเรียนเราก็โตไปตามปกติ
อืม ครับ
เออมันก็ไม่ได้ว่ารังแกกันเท่าไหร่นะ
ครับ
เออก็ต่างคนต่างอยู่ไอ้อะไรก็ต่างคนต่างกินฉีดยาแล้วก็ฉีดเหมือนกันหมด
ครับ
เออเราคุยกันแล้วว่า ทุเรียนก็กล้วยเนี่ยต้องเป็นพี่น้องกันนะ
เออ
อย่าให้รังแกกัน
เออ
เอออันนี้เราคุยกันแล้วนะเลยก็เอามาปลูกนะอันนี้นี่คุยกันเล่นๆนุกๆนะเออคือว่าเราเราคุยกันแล้วว่าอย่าอย่าทะเลาะกัน
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ตามที่เราสั่งเขา
ครับ
เออเขาก็อันนี้ก็มีเครือไปมีลูกไปอันนี้เขาก็โตไป ทุกอย่างไม่ได้รังแกกันเลยก็เราก็เขาก็อยู่ด้วยกันได้เราก็มีรายได้ตรงนั้น
อืม
อ่ามาเลี้ยงจนเจือนะลูกหลานมาตัวเราเองมาขาปุ๋ยขายาอะไรก็อยู่ได้อยู่ได้
อ๋อ เขาไม่มี ไม่มีอะไรผลกระทบต่อกันเลยระหว่างกล้วยกับทุเรียนไม่มี
อ่า ไม่ไม่มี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 อ่ะคือว่าทุเรียนเขาหน้าที่เขาโตไป ไอ้นี่เขาก็พอตอนเขามีลูกแล้วตอนตัดเครือปั๊บแล้วเขาก็ถูกตัดต้น
ครับ ครับ
พอตัดต้นปั๊บมันก็ได้แสงสว่างจาก ลำกล้วยไม่มีแล้วนะต้นกล้วยไม่มีแล้วทุเรียนก็ได้แสงสว่างแต่ว่าปั๊บก็โตเข้าไปอีกแล้วอีกนานกล้วยเขาก็ขึ้นมาทำฝ่ามือไถอีกพักหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
พอหลังจากนั้นมีเครือแล้วก็ตัดไปก็ได้แสงสว่างอีกมันอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือ
อ่ะ
ขึ้นอยู่เรื่อยๆ
อ่ะขึ้นอยู่เรื่อยๆ
ตัดอยู่เรื่อย
ใช่เพราะต้นกล้วยล่ะเราปลูกไก่ไก่คนต้นทุเรียนน่ะเราเอาไว้ต้นเดียว
ๆอ๋อใกล้ต้นทุเรียน
อ่าเอาอย่าเอาไว้ถึงสองต้นสามต้น เพราะ
เพราะอะไรนะนัท
เพราะว่าถ้าเอาไว้สองต้นสามต้นเนี่ย อีต้นนี้มีเครือ
อ่า
อีต้นนี้ขึ้นมามันก็มืดอยู่แล้ว
ครับ
พอตัดต้นมีเครือปั๊บต้นนี้โตปั๊บมันก็มืดอีก มันไม่ได้รับแสงสว่างเลย
อ๋อ ครับ
เดือนทั้งเดือนปีทั้งปีเพราะฉะนั้นละเอาไว้ต้นเดียวพอ
ครับ ครับ ครับ
พอตัดปั๊บก็มีแสงสว่างอย่างน้อยต้องสามเดือน
อื
นะสามเดือนที่ว่าเขาได้แสงสว่างนะ
ม ครับ
หลังจากนั้นก็อีกเดือนสองเดือนเขาได้แสงพอมืดอีกคือว่ากล้วยเนี่ยมันโตจะมีเครือแล้ว
ครับ
พอยืนแล้วก็ถูกตัดอีกมันก็ก็ได้แสงสว่างอีกอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เหรอ
ถ้าเราเอาไว้สามต้นเนี่ยมันจะมืดอยู่ตลอดทั้งปี
มืดตลอดเลย
เออตลอดเลยเพราะฉะนั้นทุเรียนมันก็ไม่โต
ครับ
อ่าคือว่าเขาไม่ได้รับแสงสว่างเลย
ไม่ใช่ปลูก ก็ปลูกเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่ไม่จัดการกันเลยแล้วไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้พี่หรือน้องหรือก็
เออ ครับ
มันก็ไม่มีแสงสว่างมันก็ไม่โต
ต้องจัดการเขาด้วย
จัดการเขาด้วยคือว่า
อืมนี่พี่น้อง
ให้เขาได้แสงสว่างบ้าง
ครับ
เออไม่ใช่ว่าสี่ต้นห้าต้นมือฟ้ามัวดินตัดเครือเล่มนี่โลอีกมือฟ้ามัวดินแล้วเขาจะได้รับแสงสว่างได้ยังไงจากต้นทุเรียนนะนะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นน่ะเราอะควรเอาไว้ต้นเดียว
ครับ
ว่าตัดตัดปั๊บมันก็โล่ง
ครับ
โล่งปั๊บนานได้อีกหลายเดือนมันเขาจะถึบอีก
โอ
ทุเรียน้เขาก็ โตเขาไปเดี๋ยวเขาได้รับแสงสว่างพอพอเขาพออยู่ก็ได้
ครับ ครับ
เออเขาไม่ได้มืดทั้งวันทั้งคืน
ครับผม
นะนี่นี่นี่ผมที่ผมทำไอ้ไอ้กล้วยในป่าทุเรียนนะนะ
ครับ
เออเนี่ย
แล้วอย่างนี้คือลูกหลานทั้งหมดเลย
ลูกหลานทั้งหมดเลยไม่ไม่ไม่มีใครเลยหลานทั้งนั้นเลยหลานหลานเออเออมีลูกหลานช่วยกันเออ
นี่ลูกหลานมาช่วยดูพี่น้องดูดู ดูกิจกรรมในสวนที่นนัทสร้างขึ้นมา
เพราะว่าเราก็เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ค่าจ้าง้มาขนมอะไรมันก็ว่ากันไป
โอ ครับ
เออเนี่ยเอาช่วยกันช่วยกัน นะ
แล้วตรงนี้นี่คือนานัท ไม่ได้ใช้เคมีเลย
นั่นไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลย
มีหน้าเด็กๆเข้ามาวิ่งเล่นในสวนสบายเลย
เออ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 ไม่ไม่ใช่เลยเพราะว่าตอนนี้ใช้ อินทรีย์กับไอ้น้ำหมัก
ครับ ครับผม
อืมเพราะว่าเรารู้แล้วว่าโอ้เราไม่ต้องการเคมีก็ได้ ตอนเนี้ยเพราะว่ามันมันมีมันจัดการของเขาเองยังไงก็
ครับ หลานชายนะยกขึ้นมาดิ
เออ
ดูยกผลผลิตกล้วยของ
เออ
สวนอนามัยดูดิ
เออ
นี่โอ้โหดูพี่น้อง ไอ้อย่างเงี้ยอ่าน้องเธอมา
อะไรวะ
เธอมานานัท
อ่ะ
เล่าพี่น้องให้ฟังหน่อยสมมุติว่าเนี่ยอย่างเครือนึงเนี่ยกี่หวีเนี่ย
อันนี้ ซี วี ครับเนี่ย สี่สาม สี่ใช่อ่ะ ซีวีครับอ่า
สี่หวีอ่าสี่หวี
อ่า
ถ้าเป็นคิดเป็นรายได้
รายได้ก็อันนี้ก็จะประมาณเจ็ดกิโลครับเจ็ดกิโลโลสิบสามบาทครับ
อันนี้ขายเป็นกิโล
อ่าเป็นกิโลอ่า
สิบสามบาทเป็นกี่บาทเนี่ย
เป็นมันมันเกือบติดร้อยครับ
ฮะ
เกือบติดร้อย ก็ก็กิโลสิบสามบาทสิบสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ครับ
ขาดไปเก้าบาทจะได้ร้อย
อ๋อ
ขาดไปเก้าบาทนะอ่ะ
ครับผม
เอาเอาเอาเก้าสิบบาทแล้วกันนะอ่ะ
อ่ะเก้าสิบบาทนี่นี่อย่างอย่างหวีนี่เครือนี้เก้าสิบบาท
เอาเก้าสิบบาทอ่า อ่าเครือเนี่ยเก้าอ่าเก้าสิบบาท แต่เวลาเนี่ยผมมีอยู่ห้าพันต้น
อ๋อ เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
ห้าพัน
ห้าพัน
แต่ว่าถูกตัดไปแล้วอยู่ประมาณถูกตัดประมาณสามพันต้นละ เหลืออีกสองพันอีกสองพันนี่พอมันมีลูกอีกแล้วเล็กๆขึ้นมาอีกเป็นพันอีกไม่รู้กี่พัน
โอ้โห
ไอ้ที่ตัวเล็กๆขนาดเนี้ยนะ ขนาดเนี้ยนะ
ครับ
ขนาดเนี้ยอีกกี่พันไม่รู้
อีกกี่พันต้นไม่รู้
เออแต่จิตตัดต่อไปมันเหลืออีกพันสองพัน
ครับ
เออแต่ขนาดนี้ก็อีกไม่ไม่นานเกินว่าเดี๋ยวก็มันก็มันจะอยู่ประมาณห้าพันตลอดนั่นแหละ
ห้าพันต้นตลอด
เออนั่นแหละ
ไม่ได้เอาไว้มากกว่านี้มันจะแน่นเกิน
อ่าไม่ได้มากกว่านี้มากกว่านี้อ่ามันแน่นมันแน่นแน่นแล้วทุเรียนเราอ่ะมันไม่ไม่ไม่ได้รับแสงสว่าง
อืม ครับ
เออมันจะมืดฟ้ามัวดินมันจะ ต้นทุเรียนจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบนแบน
ครับ
มันมันได้อากาศอะนะ
ครับ
เขาว่ากันไม่ได้อากาศอะมันก็เนี่ยเนี่ย
แล้วอันนี้เนี่ยถ้าเรียกเป็นรายได้เนี่ยเป็นรายได้ราย รายวันรายเดือนรายปี
มันมันเอาเป็นรายอาทิตย์
รายอาทิตย์
รายอาทิตย์ก็ก็ก็รายเดือน
อาทิตย์รายเดือน
อ่ะเนี่ยถ้า
เฉลี่ยได้ไหมว่ารวมแล้วเนี่ยเดือนหนึ่ง
มันก่อน น่าจะเป็นประมาณ เกือบหาสี่หมื่นฝ่า
สี่หมื่นฟ้า
อ่ะ
ต่อเดือนนี่นะ
อ่าต่อต่อเดือนนะอ่ะคิดว่าเป็นเป็นเดือนเลยนะอ่าเป็นเดือนเลยเอาเวลาอาทิตย์ไหนก็เลยนะอ่าถึงหนึ่งเดือนแล้วกัน
ครับ
อ่ะ
จาก ห้าพัน ต้นในสวนทุเรียนแปลงนี้กี่ไร่
อ่ะ เป็นนี่แปดไหล
แปดไร่
อ่ะ
พี่น้องคูณเอานะครับสิบสองเดือนคูณเอา
อ่ะพูนอ่ะ อ่ะ อ่ะ
แล้วยังไม่รวมในเรื่องของ
นนไม่ว่ากัน
ทุเรียนอีก
เออไม่ว่ากันไม่ว่ากันอันนั้นไม่ว่ากันเดี๋ยว
แล้ว ต้นทุนน่ะ
ต้นทุนกล้วยน่ะ
ครับ
มันไม่มีต้นทุนแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
ปอมันมันไม่รู้ว่ามันมันได้ปะไม่รู้ต้นทุนมันไงมันมีเลยนะอ่ะก็ก็ขายนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่ขายนอนสองนอก็สามสิบบาทละ นะจากเมมันเอาไปร้อยหนึ่ง
ขายหน่อด้วย
นอด้วยเนี่ยนอเนี่ยนอเนี่ยก็สามสิบบาทเลยนะ
โอ
เออเนี่ยเนี่ยได้นี้ไปร้อยเลยนะสมมตินะนะ
้ ครับ
อ่านี่ได้ไปร้อยแล้วนี่อีกสามสิบบาทถ้าเราจะขายก็เราก็ขายสิบห้าบาทเหลืออีกสิบห้าบาทนี่เราเอาไว้
ครับ
ไว้ทำเมเขา
อ๋อ เอาไว้ทำแม่เขา
อ่าทำเมก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาเต็มวันเนี่ยประมาณหานอหกร้อยเจ็ดร้อยก็นอสิบห้าสิบห้าสิบห้าอีก
ครับ
อ่าและไอ้นี่ก็ร้อยอีก คือว่าต้นทุนเนี่ยคือว่าไม่ต้องคุยกันแล้วมันไม่มีต้นทุนละ
ต้นทุนนี้ตัดไปเลย
ตัดไปเลยตัดไปเรื่องปุ๋ยที่จัดสายเขาเนี่ยก็ตัดไปเลย
มีแต่ค่าขนมให้ลูกหลาน
อ่ามีนะเนี่ยเนี่ยแบบไอ้เดือนหนึ่งประมาณสี่หมื่นเนี่ย
นี่ เดือนหนึ่งสี่หมื่น
อ่ะอาตีกลมๆสี่หมื่น
พี่น้องคูณสิบสองเข้าไป
เออคูณไปนะมันก็ ก็ก็ก็ดูว่าหนาๆแหละนะตีแพ็คหนาๆนะเออตีแพ็คหนาๆนะ
ครับ ครับ สี่แผงหนาหนา
เออเออเนี่ยเนี่ย
แล้วในเรื่องของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับ กล้วยมีไหม
ไม่มีไม่มีตั้งแต่ปลูกกล้วยมาเนี่ยไม่ไม่มีโลกว่า
ไม่มี ตายพองตายพายมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีกล้วยหอมนี่ไม่มี
ไม่มีเลย
เออมีแต่ลมว่ะ
มีแต่ลม
ลมเอาไปกินเท่านั้นหรือหักกลางอะไรเงี้ยที่เราค้ำไม่ไม่ทันนะนะ
อ๋อ เอาแล้ว แล้วต้นทุนบำรุงล่ะเอาเอาอะไรบำรุง
ก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์น่ะ ปุ๋ยอินทรีย์นะบำรุงเนี่ยนะบำรุงดินเนี่ยนะ
นี่นะที่เห็นดำๆนี่นะ
อ่า อ่า นี่เนี่ยจะดำเนี่ยดำดำเนี่ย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 
อ๋อดำๆนี่นะ
เนี่ย
นี่คือต้นทุน
ต้นทุนต้นทุนมันก็กิโลก็ประมาณขีดไปเลยกิโลหกบาท
ครับ
โลหกบาทก็ก็ต้นกล้วยต้นเนี่ยใช้ประมาณไม่ไม่หนักเกินสี่โล
สี่โล
อ่ะโลหกบาท
ให้บ่อยไหม
ก็ก็เดือนเดือนเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
อ่ะ
ก็คือให้พร้อมกับทุเรียนเพราะจริงๆแล้วก็คือเอาสารบำรุงของอาจารย์มาใส่ทุเรียน
อ่ะพอไปเลย อะไรหมดเลยหมดเลยกล้วยเกิดได้หมดเลยเดือนจริงครั้งหนึ่ง
ครับ
เออแต่ถ้าเดือนไหนถ้าถ้าลืมถ้าหลงก็มันก็อดไปเอออดไปแต่ว่าลืมหลงเนี่ยนะอดไปเดี๋ยวมันกินเอาเดือนหน้า
ครับ
เออคือเอาทีเดียวกันเดือนละครั้งละครั้งครั้งครั้ง
อ๋อ
เนี่ยนั่นแหละสารปรับปรุงดินเนี่ยของอาจารย์เราหกบาทหกบาทก็ต้นประมาณสี่โล
ครับ ครับ
สี่โลก็กระยี ยี่สิบบาท
ครับ
ยี่สิบบาทเนี่ยเราได้กล้วยอะคือหลับเก้าสิบ
เคยละเก้าสิบ
อ่าเราก็ยังมีกำไรหน่อยนะ
อืม ครับ
และไอ้นอเนี่ยคือว่าผลปล่อยได้ที่ว่า
ผลอื
เอาจีโนล่ะไอ้ต้นนี้ก็จะไว้หานอหานอก็นอสิบห้าบาท
ม ครับ ครับ
ค่าปุ๋ยพอ
เออนี่
แต่ดูกำไรไป
ครับผม
เออขาเหนื่อยมั่งขาตัดต้นไทรคนมั่งอะไรมั่งก็ก็ยัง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 
ครับ เห็นบอกว่ามีออเดอร์น้ำหมักส่งอาจารย์ด้วย
อ่ะอย่าเอาไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยต้นกล้วยเดี๋ยวทำน้ำให้จาน
<laughs> ไม่ได้ทิ้งเลย
ก็ <laughs> คิดว่าต้นกล้วย ทั้งในป่าเนี่ยจะมาทิ้งทิ้งเท่ากาก
อื
ใจใจคิดไว้นะ
ม ครับ
อาจจะทิ้งแต่กากไว้โคตรอย่างเงี้ย
ทิ้งแต่กากไว้คน
ทุกอย่างที่เอาออกได้จะรีดออกให้หมด
ได้หมดเลย
เออ อะไรนะที่ความคิดไว้นะแต่ว่าตอนนี้เริ่มทำแล้วทำแล้วไม่ใช่ว่าคิดแล้วทำแล้ว
อ๋อ ครับ ครับผม ทำแล้ว
ทำแล้วเออเนี่ยกากนี่ก็ใส่โคนไปไอ้น้ำก็ส่งอาจารย์
เออ ครับ ครับ
ไอ้ลูกก็ขายไปตลาด
ครับ
ไอ้นอก็ไปหาก็ทำพันไม้
โอ
เออมัน้ก็มันก็มี
นี่
<laughs> มีที่ไปนะเออไอ้ที่มาที่มาไปอ่ะ
มีที่มาที่ไป ถือว่ามันแตกต่างไหมระหว่างปลูกกล้วยอยู่ในสวนทุเรียนกับปลูกทุเรียนโดยที่ว่าเป็นเชิงเดี่ยวเลยไม่มี พืชอื่นมาแจมมาแซมเลยเนี่ย
ไอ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 ปลูกทุเรียนในเชิงเดียว
ครับ
ทุเรียนเขาก็โตดีสวยดี
ครับ
แต่ว่าถ้าเขามีทุน
อ่า
อ่าแต่เขามีทุนมันก็เอาได้อยู่
ครับ
ถ้าไอ้คนทุนน้อยหรือไอ้คนที่ว่า ไม่ค่อยมีทุนแล้วปลูกไปงั้นเนี่ยคือว่ามันก็ได้มั่งเขามีเรามี
ครับ
ไอ้อย่างนั้นอ่ะ ควรจะใส่กล้วย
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 ครับ
ไปไม่ควรจะเอาดินทิ้งวางเปล่า คือว่ายังยังน้อยๆเราก็ทำความสะอาดเขาเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่มันต้องตัดหญ้าฉีดยาอะไรเขาเหมือนกันแต่เพราะอย่างนั้นเราจะตากดินเอาดินตากแดดไว้ทำไม
ครับ อืม
ให้มันมีผลประโยชน์เออร้อนๆมาเข้าแตะต้นกล้วยมันก็ไอ้หาร้อนนะเกิน
เออ
ก็ยังดีนะหรือฝนตกมาใบกล้วยก็ยัง
ครับ
ไปบ้านไม่ทันอ่ะนะ
ครับ
ก็ใบกล้วยมันยังช่วยได้เออ
เอ อ
หันแงนมองขบวนเอ้าจะแกแล้วนี่วะเออ
<laughs> โอ
เออนี่จะแก้เอาเราก็ตังมาแล้วที่ลาอะไรที่ลาเอ้คืนนี้ทะเลว่าอัตกาสิบเป็นไงวะนะ
เสียตังค์มาแล้วอ๋อ ได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดทั้งเลยทั้งหมดเลยคือว่าที่เราทำมันเนี่ยไม่ให้เสีย
อืม
เราต้องจัดการก็มันให้ ให้ให้หมดอ่ะ
ครับผม
ต้นกล้วยแล้วก็ทำเป็นหน้าไปส่งอาจารย์ไอ้ต้นกาบมันก็ใส่คนทุเรียนไอ้ยังนอมันก็เอาไปแผ่พันธุ์ไม่อะไรเงี้ย
ไปแล้วพี่น้องดูไป
เออ นะไป
อันนี้คือวันนี้มีแม่ค้ามาเอา
อ่า อ่าอ่าอ่าไม่ข้ามาเอามากล้วยอ่าแต่เขาเอาไม่เยอะ
มาเอานะ ไม่เอาไม่เยอะ
เออวันนี้เอา
อาทิตย์หนึ่งนี่คือออกตัดครั้งหนึ่ง
อ่าอาทิตย์ครั้งหนึ่งถ้าเอาไม่เยอะไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาอีก
ที่หน้าต้องมาอีก
เออถ้าเอาไปเยอะๆน่ะเอาไปก็คือเป็นสองอาทิตย์แค่นี้ตัดนะ
ครับ
เออคันนี้เอาไปไม่เยอะก็เอา เอาไปสักครึ่งหนึ่งนี่อีสิ่งนี้มันจะตัด
ครับนั่นนัดดีไหม
ดีถามว่าดีไหมในในชีวิตผมหรือในครอบครัวผมน่ะ
ครับ ครับ
ผมว่า
อืม
ไม่มีอะไรจะอย่างนี้แล้วนะ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นเป็นลูกทุ่งอะนะ
ครับ
เป็นลูกทุ่งเราก็ไม่ใช่มีทุนทรัพย์อะไรมากมายเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเนี่ยผมถือว่าสบายสบาย
นี่พี่น้องดูกิจกรรมที่นัทสร้างขึ้นมาในสวนให้กับลูกกับหลานปลูกฝัง
อ่า อ่า อ่า
ในการทำมาหากิน
ของของลูกหลาน
อ๋อ ดู
ต่อไปลูกหลานก็ยึดอาชีพนี้ได้ที่ตาก็ทำเอาไว้ก็มันไม่ไม่ได้เสียหาย
ครับ ใช่ครับ อ๋อ
อืมคือว่ายังยังแค่ไขว่ายังยังพอ
นี่
พอมีนะพอกินพอมีพอกินที่ว่าเราไม่ต้องไป
ครับผม
อะไรไปเป็นลูกโจลูกจางอะไรเขามัน
ครับ กว่าจะรอทุเรียนออกลูก้นานัทก็ได้
โอ ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่ว่าเล็กๆเนี่ยนะเล็กๆเนี่ยถ้าพี่ปลูกเริ่มเล็กๆเนี่ยผมถามพี่ทีอีกกี่ปี
นี่ดู ครับ อีกกี่ปี
เออแล้วก็อาทิตย์หน้าจะซื้อยาฉีดอีกแล้วจะเอาตรงไหนอ่ะ
นาน ใช่
เนี่ยแล้วอาทิตย์หน้าแล้วมันมีลูกไหมแล้วไม่มีต้องอีกไม่รู้กี่สิบอาทิตย์เป็นร้อยอาทิตย์ละมั้ง
ครับ
ถึงว่ามันจะได้ผลจากมันนะนะต้องนู่นสี่ปีห้าปีนู่นใช่ไหม
อืม ครับ
เออแล้วระหว่างนี้พวกนี้หรือเนี่ยจะเอาที่ไหนไปซื้อยาฉีดมันเพราะฉะนั้นเราก็เอาจากพวกเนี้ย
อืม นี่แหละ
พวกเนี้ยเนี่ยแก้ไขแก้ไขกันไปนะเออแก้ไขฉีดกันไปก็อันนี้เขาโตไปอันนี้เราก็ได้เขามั่งเรามั่งนะทุเรียนมั่งเรามั่งก็อยู่กันไปปีหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งก็เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับผม เป็นรายได้รายสัปดาห์
เดี๋ยวอ่า อ่า อ่า
รอทุเรียนเติบโต
สัปดาห์ โอ
อื้
ยแงนมองจนจน
ม
ไม่ <laughs> รู้จะว่ายังไงอะนะเออก็แต่จะมองอ่ะเมื่อไรมันจะโต้ดีว่าเมื่อไรจะมีเหลียวกับกูดีว่าอย่างงี้ก็พลิกงานหรือเปล่าอย่างงี้
<laughs> โอ ครับ แล้วเขาก็อยู่คู่กันแล้วก็อยู่ด้วยกันได้
อ่ะ ใช่ใช่อยู่กันได้
อ่าทั้งทุเรียนทั้ง
ทางทางกล้วย
อ่ากล้วย
อ่า
นะครับแต่นั้นแนะนำในเรื่องของกล้วยก็คือเป็นกล้วย
เนี่ย กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองอืม
ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้แต่ว่ามันถ้ามันว่าเออกล้วยน้ำว้าไทยอ่ะนะมันชอบตายพลาย
ครับ ครับ เออใช่ใช่ใช่
เออถ้าเป็นเป็นกล้วยอะไรก็เรียกมะลิองอะไรนะ
มะลิออง
มันจะสูงใหญ่
เออใช่ต้นสูงต้นใหญ่
มันมันจะจะแพ้รัศมีมัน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 โตเกิน อ่ามันจะสูงฟันนี่เยอะนะ
อ๋อ ครับ
เออแล้วเราจะเอาไว้เชิงเดียวก็ไม่ได้เพราะตัวเขาสูงจัดเขาจับ
ครับ
จับไม่ว่าจะจะกินลมเยอะเออเราก็เลยว่าหันมาใช้หอมทอง
อืมใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเป็นกล้วยหอมไอ้กล้วยกล้วยกล้วยไข่อะนะเป็นกล้วยไข่อะ
ครับ
ผมไม่ค่อยสนับสนุน
เป็นไง อ๋อเหรอ
ในปลาทุเรียนนะ
ครับ
ไอ้ไอ้กล้วยพันเนี่ย น้ำหนักมันน้อยและเราอ่ะชาวบ้านนะทำอ่ะไม่ได้ทำมีคุณภาพหรอก
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่อาชีพ
ครับ
นะถ้าอาชีพเขามีคุณภาพเขาต้องห่อต้องทำอะไรอย่างดีอ่ะถึงก็จะได้ราคาไอ้ยังเราก็ปล่อยเลยก็จะได้กิโลไม่เกินห้าบาทหกบาทอ่าหวีนึงก็ได้ไม่เกินสามสิบบาท
ครับ อ๋อ ครับ
เหมือนว่าจะไม่คุ้ม
ครับ
น้ำหนักมันน้อย
ครับนี่
นี่นี่อย่างนี้ที่ที่
นั่นก็คิดเป็นในเรื่องของรายได้เสริมแต่เสริมหนาๆเหมือน
อ่าอ่าอ่า
ซี แพค
อ่า
<laughs> นะ แต่อันนี้ก็คือ วัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คือทำทุเรียน
อ่ะ ทำทุเรียนใช่
นะครับ ถ้าเกิดว่าทำสวนกล้วยให้เป็นอาชีพเลยเนี่ยมันต้องห่อ
อ่า อ่า
เนาะมันต้องห่อต้องดูแลเขาอย่างดีเนาะ
อ่าอ่ามันต้องห่อต้องอะไรทำให้มันดีไอ้นี่เราก็ทำว่าไอ้กล้วยพวกนี้
แต่ ครับ
ที่แรกคิดจะห่อทำให้ห่อ
อ๋อ
ห่อแล้วก็ว่าตอนสุกมาผิวมันไม่สวย
อ๋อเหรอฮะ
อ่ามันไม่ใช่ธรรมชาติ
ครับ
อย่างเงี้ยเลยก็เอ้าไม่ต้องห่อดีสบายเราเราไม่ต้องไม่มีที่เวลาต้องงั้นใช่ไหมเออมันก็เออสบายเราเว้ยไม่ต้องห่อมา
ครับ ครับ
เออไม่ต้องห่อมันก็เออแล้วเออเราว่า
แล้วทีนี้ยังมีกล้วยอยู่ในสวนของนานัทเนี่ยนานัทเคยสังเกตไหมว่ามันเกื้อกูลกันยังไงระหว่างทุเรียนกับกล้วย
อ่า เหมือนเหมือนเหมือนว่า เหมือนพี่น้องกันนะ
เหมือนพี่น้องกัน
เหมือนเหมือนนะนะเหมือนว่าพี่น้องกันนะเพราะว่าถ้าแดดมันมาทางนี้กล้วยเขาก็บังให้
อ๋อ
บังแสงให้นะ
อ๋อ ครับ
ไม่ให้ร้อนจัด
ครับ
พอตอนบ่ายบ่ายเขาจะลองอยู่ประมาณสักสองชั่วโมง
ครับ
พอมาดันนี้ปั๊บกล้วยครั้งนี้เขาก็บังให้อีก
บังให้อีกอ๋อ
อ่าบังให้อีก คือว่าเขาจะรับ แสงร้อนอ่ะนะ
ครับ
ไม่เกินสองชั่วโมงต่อวัน
นี่คือ
อืม
ตัวของทุเรียน
ของทุเรียน
ที่สภาพต้นหรือใบเขารับได้
อ่ะ อ่ะรับได้อ่ะถ้าเราปล่อยกลางเจงเนี่ยเขาจะรับตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามโมงเย็น
อ๋อ โอ้
นะเขาจะ
รับมากเกินไป
รับมากเกินไปเพราะอย่างนี้เขาจะรับก็ ตอนเที่ยงนะตอนเที่ยงหาบ่ายโมงนะ
ครับ ครับ
ตอนจะรับถ้ารับได้ก็ไม่นานเกินสองชั่วโมง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มีความเย็นของใบกล้วยมันมันไฟไปไฟมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ร้อนได้เต็มทีนะ
อื ม ครับ
ถึงเขาถ้าจะตากแดดตั้งแต่ลมพัดมาก็เลยมันก็คือว่าคลายความร้อนของเขาได้
ครับเพราะว่า
อืม
ต้นกล้วยเนี่ยไม่ใช่ใบทรงพุ่มเนาะมันมันเป็นใบเนี่ยพี่น้องจะเป็นใบอะไรเนี่ยใหญ่
อ่ะ ใช่ใช่ ใบใหญ่เพราะว่ามันมันเราไม่ให้เป็นกอ
ๆโอ้ยดูดูพี่น้องโอ้ยดูนี่ดู
เนี่ย
นะครับ นี่คือ
ด้านผิวด้านใดก็ไม่ไม่เก้เกินเพราะว่ามันมันฉีดน้ำหมักอะนะ
นี่ ครับ
ฉีดน้ำหมักแล้วก็มันมันก็ผิวมันก็ก็พอใช้ได้
เออแล้วได้ใส่เคมีด้วยไหม
ใส่เคมีไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เนี่ยใส่ปุ๋ยจานเนี่ย
ไม่ใส่เลย ใส่สารปรับปรุงดินของอาจารย์อย่างเดียวแล้วก็น้ำหมัก
อาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ย อ่ะน้ำหมักฉีดไปฉีดหมดเลย
อืมชิมหมดเลย
ฉีดฉีดหมดไม่รู้ว่าขายเป็นไข่นะ
จะไปตรงไหนก็แล้วแต่
จำใจเถอะ
จะลงดิน
เออเออไม่ว่ามา
จะลงดินลงต้นกล้วยอะไรก็แล้วแต่
เออใช่มาก่อนมาก่อนอ่ะมันลงดินอยู่
ครับ
มันไอ้ไอ้กล้วยมันน้อยนะ
ครับ
มันลงดินอยู่ไอ้ยาก็โอ้ยเมื่อเรากูจะได้กินบ้างวะตอนนี้นะมันไม่กลัวข้าวไม่กลัวหมดด้วยตำดากูได้กินเต็มเต็มเลยนะฉีดมาไอ้ยานะไอ้ไอ้
เออ ครับ
ไอ้ไอ้ยาเขาได้กินเต็มพอนี่กล้วยมากอะไอ้กล้วยมันก็บังไปแล้วนี่ไอ้ยาก็มองนี่ทำไมกูจะได้กินมาวะ
อ๋อ อ๋อ
ได้กินมาวะใช่ไหม เออตุกทีก็ได้กินเต็มเต็ม
เออ